สวัสดีครับผมนายปวโรจน์ นรนาถตระกูล รักษาการผู้เชี่ยวชาญด้านการประมงทะเล ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง สถานการณ์และการบริหารจัดการทรัพยากรปลาทูในน่านน้ำไทย เพื่อฟื้นฟูและรักษาระดับการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน โดยมีผู้ร่วมวิจัยคือ คุณอรวรรณประเสริฐสุข และคุณสกลเพียบผาบรัตนะ จากกลุ่มประเมินสภาวะทรัพยากรประมง และศาสตราจารย์ทวนทองจุฑาเกต จากคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สำหรับที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันว่า ปริมาณการจับปลาทูในน่านน้ำไทยลดลงนะครับ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย ปริมาณการจับปลาทูในอ่าวไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตัน ในขณะที่ผลจับปลาทูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัน ท่านจะเห็นว่าในช่วงเวลา สี่ ปี ปริมาณการจับปลาทูในอ่าวไทยลดลงมากกว่า หนึ่งแสน ตันนะครับ สำหรับการกำหนดมาตรการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากร จำเป็นต้องใช้ข้อมูลประกอบการพิจารณาอย่างรอบด้าน อย่างเช่น สถานการณ์การทำประมง สถานภาพของทรัพยากร และการประเมินผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืน สำหรับวัตถุประสงค์ในการวิจัยครั้งนี้คือ เพื่อศึกษาอัตราการจับและองค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำของอวนล้อมจับและอวนติดตาปลาทูในน่านน้ำไทย เพื่อประเมินสถานภาพทรัพยากรปลาทู เพื่อประเมินผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืนของปลาทู เพื่อประเมินผลของการควบคุมการลงแรงประมงปลาทู และเพื่อเสนอแนะแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรปลาทูในน่านน้ำไทย สำหรับวิธีการดำเนินการนะครับ การวางแผนการศึกษานะครับ จะทำการสำรวจข้อมูลการทำประมงปลาทูจากเรือประมงที่ใช้เครื่องมืออวนล้อมจับและอวนติดตาปลาทู ซึ่งเป็นเครื่องมือประมงหลักที่ใช้ทำการประมงปลาทูนะครับ โดยเก็บตัวอย่างตลอดชายฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ในเดือนมกราคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นอกจากนี้ยังทำการรวบรวมสถิติปริมาณการจับปลาทูและการลงแรงประมงปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับวิธีการรวบรวมข้อมูลจะสุ่มตัวอย่างเรือประมงที่ใช้เครื่องมืออวนล้อมจับและอวนติดตาปลาทูเป็นประจำทุกเดือนนะครับ โดยสุ่มตัวอย่างอวนล้อมจับอย่างน้อย หกสิบ ลำต่อเดือน และอวนติดตาปลาทูอย่างน้อย สี่สิบ ลำต่อเดือน จากนั้นทำการสัมภาษณ์ชาวประมงถึงแหล่งทำการประมง วิธีทำการประมง และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง จากนั้นสุ่มตัวอย่างสัตว์น้ำนะครับ จากอวนล้อมจับสุ่มตัวอย่าง สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อลำ และอวนติดตาปลาทูสุ่มตัวอย่าง ห้าถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อลำ นำตัวอย่างสัตว์น้ำมาจำแนกชนิดและชั่งน้ำหนัก ส่วนวิธีวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ อันดับแรกจะวิเคราะห์อัตราการจับสัตว์น้ำหรือ ซี พี ยู อี ของอวนล้อมจับในหน่วยกิโลกรัมต่อวัน และอัตราการจับของอวนติดตาปลาทูในหน่วยกิโลกรัมต่อความยาวอวนร้อยเมตรตามสมการที่แสดงบนหน้าจอนะครับ จากนั้นทำการวิเคราะห์องค์ประกอบสัตว์น้ำเป็นร้อยละโดยน้ำหนักของสัตว์น้ำที่จับได้แต่ละชนิดต่อน้ำหนักสัตว์น้ำทั้งหมด การวิเคราะห์ข้อมูลลำดับต่อไปเป็นการประเมินสถานภาพทรัพยากรปลาทูโดยทำการประเมินสถานภาพทรัพยากรปลาทูรายเขตสถิติการประมงนะครับ โดยในน่านน้ำไทยแบ่งเป็น เจ็ด เขตสถิติการประมง เขต หนึ่ง ถึงเขต ห้า อยู่ฝั่งอ่าวไทย และเขต หก และเขต เจ็ด อยู่ฝั่งทะเลอันดามันนะครับ วิธีการประเมินใช้วิธี Stock Status Plot นะครับ ข้อมูลที่ใช้คือ ข้อมูลปริมาณการจับปลาทูปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสถานภาพของปลาทูแบ่งเป็น ห้า ระดับ คืออยู่ระหว่างการฟื้นตัว หรือว่า rebuilding นะครับ สถานภาพที่ สอง คืออยู่ในช่วงการพัฒนาการประมง developing สาม อยู่ในช่วงการใช้ประโยชน์ที่เหมาะสม exploited สี่ อยู่ในสถานภาพใช้ประโยชน์มากเกินระดับที่เหมาะสม overexploited และ ห้า ล่มสลายหรือว่า collapse นะครับ จากนั้นทำการประเมินสถานภาพทรัพยากรปลาทูในภาพรวมของอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะครับ โดยเป็นการประเมินโดยใช้ค่ามวลชีวภาพหรือว่า biomass นะครับ แล้วก็ใช้ค่าสัมประสิทธิ์การตายจากการประมงหรือว่า fishing mortality โดยใช้แบบจำลอง ASPIC นะครับ หลังจากนั้นนำผลที่ได้จากแบบจำลองมาแสดงในโปรแกรม GoBayPlot นะครับ ซึ่งแบ่งเป็น สี่ จตุภาคหรือว่า สี่ quadrant นะครับ โดยประกอบไปด้วยโซนสีเขียวนะครับ not overfish and not overfishing หมายความว่าทรัพยากรมีความอุดมสมบูรณ์ดีและมีการทำการประมงอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ ส่วนที่ สอง เป็นโซนสีส้มนะครับ สถานภาพทรัพยากรมีความอุดมสมบูรณ์ดีแต่เกิดสถานการณ์ overfishing หรือว่ามีการทำประมงมากเกินควรนะครับ ส่วนที่ สาม โซนสีแดงคือทรัพยากรอยู่ในสภาพร่อยหรอนะครับ แล้วก็มีการทำประมงเกินระดับที่เหมาะสมนะครับ ส่วนโซนสีเหลืองทรัพยากรอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมนะครับ แล้วก็ไม่มีการทำประมงมากเกินระดับที่เหมาะสมลำดับต่อไปเป็นการวิเคราะห์ผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืนหรือว่า เอ็ม เอส วาย ของปลาทูในอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะครับ โดยใช้แบบจำลองส่วนแบบจำลองผลผลิตส่วนเกินของ Fox นะครับ ตามสมการที่แสดงบนหน้าจอนะครับ จากนั้นทำการประเมินผลของการควบคุมการลงแรงประมงปลาทูนะครับ โดยการจำลองสถานการณ์การทำการประมงที่ระดับการลงแรงประมงต่างๆนะครับ โดยการใช้ระดับการลงแรงประมงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นฐานนะครับ และทำการเพิ่มหรือว่าลดระดับการลงแรงประมงไปที่ระดับต่างๆนะครับ โดยใช้โปรแกรม GoBay นะครับ โดยใช้คำสั่ง Risk Assessment นะครับ ผลการศึกษานะครับจะแบ่งเป็น ห้า เรื่องด้วยกันนะครับ ในเรื่องแรกเป็นเรื่องของอัตราการจับและองค์ประกอบปลาทูนะครับ ตารางแรกนี้จะแสดงอัตราการจับและองค์ประกอบปลาทูของอวนล้อมจับและอวนติดตาปลาทูฝั่งอ่าวไทยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในเขตสถิติการประมงที่สองหรือว่าอ่าวไทยตอนในนะครับเป็นเขตที่จับปลาทูได้สูงทั้งจากอวนล้อมจับและอวนติดตาปลาทูนะครับโดย อวนล้อมจับนะครับมี อัตราการจับ แปดร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อวันนะครับคิดเป็นองค์ประกอบของปลาทูร้อยละ สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับส่วนอวนติดตาปลาทูในเขตสองนะครับมีอัตราการจับ หนึ่งจุดแปดสาม กิโลกรัมต่อความยาวอวนร้อยเมตรนะครับคิดเป็นองค์ประกอบปลาทูร้อยละ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ตารางต่อไปจะแสดงอัตราการจับและองค์ประกอบปลาทูฝั่งทะเลอันดามันนะครับซึ่งจะเห็นว่า อัตราการจับและองค์ประกอบในเขตที่เจ็ดนะครับทะเลอันดามันตอนล่าง มีอัตราการจับปลาทูสูงนะครับโดยอวนล้อมจับมีอัตราการจับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลกรัมต่อวันนะครับคิดเป็นองค์ประกอบปลาทูร้อยละ ยี่สิบสาม ส่วนอวนติดตาปลาทูมีอัตราการจับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า กิโลกรัมต่ออวนร้อยเมตรนะครับคิดเป็นองค์ประกอบของปลาทูร้อยละ เจ็ดสิบหก อันดับต่อไปเป็นผลการศึกษาเรื่องสถานภาพทรัพยากรปลาทูนะครับโดยจะทำการประเมินสถานภาพใน สาม ปีนะครับประกอบไปด้วยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงสถานภาพของทรัพยากรปลาทูในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับจากนั้นประเมินสถานภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่ปริมาณการจับปลาทูลดต่ำลงมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะครับ ต่อมาเป็นการประเมินสถานภาพปีล่าสุดนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากผลการประเมิน สถานภาพทรัพยากรปลาทูรายเขตสถิตินะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะพบว่า ในฝั่งอ่าวไทยนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ใน โซนสีเขียวก็คือมีการใช้ประโยชน์ที่เหมาะสมนะครับส่วนฝั่งทะเลอันดามันนะครับมีการใช้ประโยชน์มากเกินระดับที่เหมาะสมและ อยู่ในสถานะล่มสลายนะครับต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ปริมาณการจับปลาทูลดต่ำลงมากนะครับในฝั่งอ่าวไทยนะครับ สถานภาพทรัพยากรปลาทูเกือบทั้งหมดอยู่ในสถานภาพล่มสลายนะครับ ส่วนฝั่งทะเลอันดามันนะครับอยู่ในสถานภาพอยู่ระหว่างการฟื้นตัวและล่มสลายนะครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปริมาณการจับปลาทูเริ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าสถานภาพของปลาทูส่วนใหญ่ในฝั่งอ่าวไทยยังอยู่ในสถานะล่มสลายนะครับส่วนฝั่งทะเลอันดามันอยู่ในสถานภาพอยู่ระหว่างฟื้นตัว จากนั้นทำการประเมินสถานภาพทรัพยากรปลาทูในภาพรวมฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะครับตัวเลขในวงกลมสีม่วงแสดงถึงปี ของ สถานภาพนะครับของปลาทูนะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับผลการประเมินในปีปัจจุบันนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปลาทูอยู่ในโซนสีเขียวนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าทรัพยากรปลาทูมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะครับและไม่เกิด overfishing นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทรัพยากรอยู่ในโซนสีเขียวเนื่องจากว่ามวลชีวภาพของปลาทูมีขนาดเล็กลงนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับมวลชีวภาพแรกเริ่มในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับมวลชีวภาพของปลาทูเนี่ยยังมีขนาดใหญ่อยู่นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย มวลชีวภาพของปลาทูนะครับหรือว่าขนาดของประชากรปลาทูเล็กลงนะครับเนื่องจากว่า อัตราการจับของปลาทูนะครับลดลงและก็ยังอยู่ในระดับต่ำต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนะครับรวมทั้งมีการลดการลงแรงประมงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับทำให้แบบจำลองที่ใช้ทำนาย มวลชีวภาพของปลาทูนะครับทำนายว่า ขนาดของมวลชีวภาพนะครับในปัจจุบันเล็กลงนะครับ อันดับต่อไปเป็นการประเมินผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืนหรือว่า เอ็ม เอส วาย นะครับ ผลการประเมินทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันใกล้เคียงกันนะครับก็คือ ผลจับ ปลาทูต่ำกว่า เอ็ม เอส วาย นะครับและเกิดสถานการณ์ overfishing นะครับก็คือมีการลงแรงประมงมากเกินกว่าระดับที่เหมาะสมนะครับ จากนั้นทำการประเมินผลการควบคุมการลงแรงประมงนะครับ ตารางที่ขอโทษครับกราฟที่ท่านเห็นนี้เป็นกราฟแสดงสัดส่วนมวลชีวภาพนะครับในแต่ละปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ซึ่งจุดสังเกตในฝั่งอ่าวไทยก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับสัดส่วนมวลชีวภาพนะครับลดต่ำลงนะครับต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์ นะครับก็คือมวลชีวภาพต่ำกว่าระดับที่ให้ผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืนนะครับเนื่องจากว่า ปริมาณการจับปลาทูในอ่าวไทยนะครับ ต่ำลงมากนะครับ ต่อมามาดูการจำลองผลการควบคุมการลงแรงประมงนะครับมีการจำลองตั้งแต่ การเพิ่มการลงแรงประมงนะครับไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าการลดการลงแรงประมงลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผลการจำลองนะครับพบว่าหากมีการเพิ่มการลงแรงประมงนะครับ จะทำให้สัดส่วนมวลมวลชีวภาพลดลงนะครับในขณะเดียวกันหากมีการ ลดการลงแรงประมงนะครับจะทำให้สัดส่วนมวลชีวภาพของปลาทูนะครับเพิ่มขึ้นได้ นะครับ ในฝั่งทะเลอันดามันก็ให้ผลการจำลอง การควบคุมการลงแรงประมงเช่นเดียวกับฝั่งอ่าวไทยนะครับก็คือหากมีการ เพิ่มการลงแรงประมงนะครับสัดส่วนมวลชีวภาพจะลดลงนะครับ หากมีการเพิ่ม หากมีการลดนะครับการลงแรงประมงก็จะทำให้สัดสัดส่วนของมวลชีวภาพนะครับเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่ได้แสดงไว้ข้างต้นว่า มวลชีวภาพของปลาทูทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามันนะครับลดลงนะครับเรามีความต้องการที่จะเพิ่มนะครับขนาดของมวลชีวภาพดังนั้นเนี่ยก็ยังไม่สมควรที่จะมีการเพิ่มการลงแรงประมงปลาทูในปัจจุบันนะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับเป็นการเสนอแนะแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรปลาทูนะครับมีแนวทางที่เสนอไว้สามแนวทางด้วยกันนะครับอันดับแรกนะครับเป็นการลดการลงแรงประมงปลาทูนะครับซึ่งจากการประเมิน ค่า เอ็ม เอส วาย นะครับรวมทั้งประเมินระดับการลงแรงประมงนะครับจะพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีการทำการประมงมากเกินระดับที่เหมาะสมหรือว่า overfishing นะครับ ดังนั้นจึงมีการเสนอให้ลดการลงแรงประมงปลาทูเพื่อให้ปลาทูมีโอกาสฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์นะครับโดยเพิ่มปริมาณพ่อแม่พันธุ์ปลาทูตามธรรมชาติให้มีโอกาสได้แพร่ขยายพันธุ์นะครับและเป็นการเพิ่มขนาดของมวลชีวภาพของปลาทูได้นะครับ มาตรการที่สองก็คือการปรับปรุงและเพิ่มเติมมาตรการห้ามทำการประมงปลาทูในบางพื้นที่หรือบางฤดูกาลนะครับหรือที่เรียกว่ามาตรการปิดอ่าวนะครับโดยเฉพาะการปิดอ่าวในช่วงวิกฤตของปลาทูนะครับอย่างอย่างเช่นช่วงที่ปลาทูมีไข่แก่พร้อมสืบพันธุ์วางไข่และช่วงที่ปลาทูยังมีขนาดเล็กนะครับโดยจะต้อง มีการศึกษาเพิ่มเติม ในในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่น แหล่งแพร่ขยายพันธุ์ของปลาทูนะครับแหล่งวางไข่แหล่งเลี้ยงตัวอ่อนของปลาทูเพื่อ ประกอบการกำหนดมาตรการปิดอ่าวนะครับส่วนข้อเสนอแนะอันดับต่อไปก็คือการปรับมาตรฐานเครื่องมือประมงนะครับโดยเฉพาะเครื่องมืออวนติดตามปลาทูนะครับเนื่องจาก ในขณะนี้นะครับชาวประมงสามารถขออนุญาตใช้เครื่องมือ อวนติดตราปลาทูโดยมีความยาว สูงสุดถึง สองหมื่นแปดพัน เมตรนะครับซึ่งเราสามารถที่จะปรับมาตรฐานให้มีความยาวของอวนติดตา ปลาทูน้อยลงได้ จะทำให้การใช้ประโยชน์ของปลาทู น้อยลงนะครับและก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้พ่อแม่พันธุ์ของปลาทูนะครับสืบพันธุ์วางไข่และก็แพร่ขยายพันธุ์ทำให้เป็นการเพิ่มขนาดของประชากรปลาทูได้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอผลงานวิจัยไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ